ก็เคยขายรวมกันเราก็เคยแบบ
ไม่เป็นไร
ทำอะไร
นี่เราก็รู้เลยไง
กว่าเราจะได้สูตรเด็ดเราก็ต้องควาน
อยากจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่มันประจวบเหมาะมากๆนะคะ
แต่ว่าประจวบเหมาะ
มันเหมาะมากคือมันเป็นอะไรที่แบบ ตั้งตาพอดีใช่ไหมแต่ค่อยถูบ้าน
เจ้าไม่ร้อนเลยเหรอเขาเห็นเจ้าใส่เสื้อตัวนี้ทุกวันเลย ซักบ้างก็ได้อย่าทำเป็นเหมือนเสือหลาย
ไม่ใส่นานแล้ว
ลุง
กางเกงตัวเนี้ยกับเสื้อเหลืองเนี่ยประจำเลยเสือ
แล้วเสื้อลุงซัก
เก่งทำงาน
แต่ตัวนี้มีหกตัวครับ
มีหกตัว
ค่อยค่อยกับว่า
สมัยใส่เสื้อเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบสีนี้
อย่ามากางเกงนะกางเกงมีสองตัวนะเนี่ย
เพิ่งแกะมา
เออกางเกงข่อยนี่มีสองตัวนะกางเกง
ให้ลุงใส่เสื้อดอก
มันมันมีหกตัวครับผมใส่
ลุง
ใส่ครับ
เสื้อดอกเสื้อดอก
ร้านกาแฟครับลุงพลป้าแตน
มีหกตัวเหรอคะ
แล้ววันนี้เราต้องไปทำอันนี้นะฮะเสียมไปช่วยกัน
แล้วก็ตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวพอดี
อะไรอีก
จังหวะที่แบบ
ขายก๋วยเตี๋ยว
สายไฟ
ท่านก็บอก
สองวสวขายก๋วยเตี๋ยว
ท่านก็บอก
สองสวขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ที่พวกเจ้าไปวัดนั่นแหละพวกเจ้าต้องไปท
โอ้
พัดมาปลูกพระนำพา
แต่ว่าหอมมากเลยเนาะก๋วยเตี๋ยวนี่น่าจะอร่อยนะคะ แกขายวันละพันห้าเอากำไรพันห้าก็พอ
ไม่ชิดเขาจะเขาจะมาตอนที่ทุกอย่างเสร็จแล้ว
สูตรนี้
โอ้โห
อ่ะไป
ขนลุกเลย
มีแต่คนให้เนาะได้แต่ได้รับได้รับนะคะ
ดีมากเลยเขาก็มาถามเรากันว่าสูตรเราสูตรอะไรยังไม่เคยทำไปแต่บ้านป้าขายแต่อันอันนั้นก็ไม่เคยขายเนี่ยเลยโอ้แต่ว่าบุญหลาย
เขาขายอยู่พัทยาเขาบอกว่าอุ้ยทำไม่ทันนะคะ กำไรวันละสามพันสองผัวเมีย
ำขายได้วันละประมาณสามพันกว่าบาท
จ้ะ
สามพันถึงสี่พันบาท
สามพันก็หยุดแล้วเหนื่อย <laughs> เขาบอกเขาไปคุยป้าคำใสสูตรนี้เขาอยากซื้อแกก็ไม่ขายได้ แต่แกอยากบอกแกบอก มาแล้วก็โอ้ยเดินมาพอดี มันมี ไวไฟ อยู่
ลุงบัว
ร้านอยู่ตรงไหนไหมไม่ได้บอกไหมพัทยาใต้หรือเหนือพัทยาหนึ่งวันนี้
ถุงนึงเขาบอก
ใช้ไปสองชั่วโมง
อ่าเอาอยู่อย่างนั้นแหละเลี้ยวเขาก็รำคาญ ไอ้เรื่อง เห็นไหมคะไอ้เรื่องน่ะกวนพี่เขาแล้วเขาก็โมโหแหละพี่ก็ เขาก็โมโหแล้วก็งับเอาแล้วก็ร้องไห้นะ อยากเล่นกับพี่นะคะ <coughs>
ป้ามันจะเป็น
วันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวก็เปิดแล้วนะคะ ก็เชิญมารับประทานได้นะคะ ถ้าคนไหนสนใจอยากก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็ขายดิบขายดีอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเราก็บูชานะคะ บูชาก่อนเปิดแล้วก็คงจะขายดีอะไรก็หลั่งไหลไพพัดมานะคะ ก็มาต่อตรงนี้นะคะ ร้านป้าคำใสก็เปิดแล้วนะคะ ถ้าคนไหนสนใจอะไรก็มาได้เลยนะคะ ก็สนใจเสื้อผ้านะคะ ผ้าขาวม้าหมักโคลนหรือกางเกงนะคะ กางเกงผ้าขาวม้ากระโปรงผ้าขาวม้าแบบสั้นแบบยาวนะคะติดต่ออยู่ที่เบอร์โทรนี้นะคะ นี่ค่ะ เบอร์โทรนี้แหละค่ะ ศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ก็ เค เอส ตัวเล็กย่อมาจากคำใสค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะก็มีกางเกงแพนเค้กนะคะ ผ้าคาม ผ้าขาวม้าหมักโคลน อ่า ผ้าขาวม้าหมักโคลน แล้วก็ผ้าคามโต้ลมร้อนนะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะ แพนเค้กขาสั้นมีกระเป๋าด้วยนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ ก็สามศูนย์ศูนย์พร้อมส่งเท่านั้นนะคะ ถ้าคนไหนสนใจบอกมาเลยค่ะ จัดให้นะคะ แล้วก็มีแพนเค้กขายาวด้วยนะคะ ธรรมดาขายาวด้วย อันนี้มีแพนเค้ก มีขายาวธรรมดา มีผ้าถุงนะคะ ผ้าถุง ผ้าฝ้ายแท้นะคะ นี่ผ้าแบบมีแบบลายต้นสนลายอะไรก็ได้นะคะ นี่ค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ ก็มีกระโปรงด้วยนะคะ มีสรงด้วย มีกางเกงอเจ้าด้วยนะคะ อุ้ยใส่แล้วสวยค่ะ ใส่แล้วสวย ก็ ใส่แล้วสวยมีชุดแสกด้วยนะคะชุดแสกนี้ก็สวยๆนะคะ ก็สามศูนย์ศูนย์พร้อมส่งนะคะ มีหลายสีหลายคอนะคะ แบบว่าเราใส่แล้วอู้เย็นสบายนะคะ คอก็สวยนะคะ นี่ค่ะ มีคอกลม มีคอจีนนะคะ แล้วก็มีคอปาดด้วย มีคอกลมด้วย มีคอจีนด้วยนะคะ คอสี่เหลี่ยมด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีหลายสีนะคะ แล้วก็ผ้าคามอีกด้วยนะคะ คอกลม นี่ค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็มีเสื้อผู้ไทยดำแดง สีน้ำเงินแดงนะคะ นี่ค่ะ สีสวยๆเลยค่ะ อ่า ก็ มีเสื้อคลุมด้วยนะคะ เสื้อคลุมนี้ก็สามศูนย์ศูนย์พร้อมส่งนะคะ คือเราคลุมไปไหนก็ได้แดดไม่เผานะคะ แล้วก็มีเสื้อคลุมแบบผ้าขาวม้า มีเสื้อธรรมดาด้วยนะคะ ก็มีเสื้อแบบเอ่อเสื้อสงกรานต์นะคะ เสื้อสงกรานต์ แล้วก็มีสบายด้วยนะคะสบายสีน้ำเงิน สีออกม่วง สีขาวนะคะ ขาวธรรมดาก็มีนะคะ ก็มีเยอะแยะเลยนะคะ มีเสื้อด้วยนะคะ มีกระโปรงกางเกงครบชุดนะคะ กางเกงอเจ้าอายุหกสิบขึ้นไปนะคะ ใส่ได้ อ่ากางเกงย้อนยุคนี้กางเกงอ่าธรรมดานี้นะคะ คือใส่สงกรานต์ก็สบายนะคะ ไม่โป๊นะคะ ผ้าก็นุ่มๆนะคะ มีสีน้ำเงินสีเขียวนะคะ ก็ <coughs> มีกระโปรงนี้ด้วยนะคะ กระโปรงอะไรนะ กระโปรงอ่าแพนเค้กนะคะ แพนเค้กนี้จะโละแล้วนะคะ ก็สี่ตัวพันพร้อมส่งนะคะ สี่ตัวก็พันหนึ่งพร้อมส่งนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์พร้อมส่งนะคะ สี่ตัวค่ะ